ธกสได้ไหมคะ
ส่งยายไปธกส
ค่ะ ยายจะไปเบิกตังค์
บอกยายอยู่บ้านไหนนี่
ในบ้านนี้แหละ
บ้านนี้ยายไม่มีตังค์จะไปเบิกตังค์
ค่ะ
ตอนกลับเราจะกลับยังไง
ก็เดินมา
เดินมาอีก
พยายามไปหน่อย
ครับครับครับเดี๋ยวจะให้เขาพาไปเด้อ
ค่ะ
เออนั่งก่อนเหนื่อยนะนั่งก่อนหิวน้ำเออนั่งก่อน
9บ้านเลขที่
หมู่ 9
1
ลูกหลานไปไหนหมด เอาน้ำ
น้องแคนมันไล่ป้าหนีไล่ยายหนี
โอ้ผัว
มันไล่หนี
ผัวไล่หนี
รำคาญ
รำคาญ
เลยนอนก็นอนไม่ได้ มันเมามันไล่
แล้วทีนี้จะเอาเบิกเงินธกส
ค่ะ
เบิกเงินไปไหน
เงิน มาใช้จ่าย
ใช้จ่าย
กินมาอะไรนี่แหละ
เอาเปิดประตูให้เรา
ไปเดินเด้อ 61ครับยายดอกงวดนี้บ่
เอาพาไปธกสแล้ว เอาไปเลยยาย นั่นละ